I'm so good at pretending.
สวัสดีครับเจฟซาเตอร์ครับผม ตอนนี้นะฮะเจฟอยู่ที่ King Power มหานครนะฮะ มีเวลาเหลือแค่ หก ชั่วโมงนะครับผม จะมาดูกันว่าวันนี้เนี่ยมีความเป็นไปได้ว่าเจฟจะทำอะไรบ้าง ภายใน หก ชั่วโมงนี้ที่ King Power มหานครครับ ก่อนหนึ่งก็เลยอยากจะพามาดูวิวนะครับผมที่ The Standard Bangkok มหานครนะฮะ ความเป็นไปได้ที่จะนอนก็คือสูงมากนะฮะ แต่ว่าขอไปหาอะไรกินก่อน แล้วก็ไปเดินเที่ยวเพราะว่าจริงๆมันมีทุกอย่างที่นี่แล้วนะฮะ
To get smarter, uh, not working out for me, yeah.
เดี๋ยวก่อนที่จะไปกินข้าวกันนะ เดี๋ยวเจฟจะพาไปที่เคาน์เตอร์ reception interior ข้างในไฮเม่ฮายอนนะ เป็นศิลปินชาวสเปนเป็นคนที่แบบ interior ที่นี่ painting อันนี้คือผมรู้สึกว่าสามารถนั่งจิบอะไรบางอย่างตรงเนี้ยแล้วก็นั่งดูนี่ก็คือเพลินมากๆ ตัวข้างหลังเนี่ยนะที่เป็นสกรีนนะครับผม เป็นงานที่ชื่อว่า Heaven's Gate เหมาะกับการมาตั้งที่ reception มากๆนะครับผม ตอนนี้เราอยู่ที่ Arthur Cafe นะฮะ ตรงนี้เนี่ยเราสามารถสั่งของจากร้านไหนมากินก็ได้นะครับผม แต่ว่าเราจะกินแบบง่ายๆไม่ได้นะฮะ เพราะว่าเราจะทำการจับฉลากนะฮะ โอ้โห นี่นะฮะ sweet นะฮะ ขอบคุณครับ อืม คือเราจะเล่นอะไรอย่างงี้กันทั้งวันเลยใช่ไหมวันนี้ โอเค <laughs> บาริสต้ากินธรรมดาไม่ได้ เราจะชงกาแฟกันนะวันนี้ อร่อยดีนะกลิ่นมันก็หอมๆ ไปตรงอื่นกันต่อเลยครับ ตอนนี้นะฮะเราก็อยู่ที่ FIRSTER by King Power นะ เพราะว่าเจฟเนี่ยมีเวลาน้อยมาก ๆ ในการช้อปปิ้ง ก็เลยจะมาที่ที่มันมีทุกอย่างที่ต้องการนะฮะ รวมไว้อยู่ในที่ที่เดียวนะฮะ มีจับฉลากอีกแล้วนะฮะ โอเค ได้ listen ไปดูกันกับห้อง test เครื่องเสียงครับ
I'm so good at pretending.
เป็น soundproof ทั้งห้องเลยนะฮะ โอ้เพลงนี้ดีมาก ๆ เลยนะฮะ ชอบเพลงหรือชอบนักร้องพี่ นักร้อง โอ้เยี่ยมเลยครับ ตอบถูกมากฮะระบบห้องเขาเซตมาเพื่อการแบบ test เครื่องเสียงโดยเฉพาะเลยครับ Firster by King Power เนี่ยจะมี สี่ ชั้นนะครับผม แต่ละชั้นเนี่ยก็จะมีสินค้าแบบ Premium Brand ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นแบบ Skin Care Beauty Makeup แล้วก็ Gadget หรือว่าสินค้าไลฟ์สไตล์ต่างๆเนี่ยมันมีครบจริงๆนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าที่นี่มีอะไรบ้างครับ แอบกระซิบนิดนึงว่าที่นี่มี Exclusive Brand ที่มันมีขายที่นี่ที่เดียวด้วยนะครับผม เวลาผมหาอะไรที่มันต้องมีที่เดียวอะไรเงี้ยที่นี่ก็จะเป็นที่ที่ตอบโจทย์มากๆครับ หลังจากที่เราไปช็อปชุดใหญ่นะฮะเราก็ต้องมากินชุดใหญ่เหมือนกันนะครับผมที่นี่เนี่ยสั่งร้านไหนมากินก็ได้ มันเป็น cross kitchen dining นะครับเจ็ดร้านนะฮะเจ็ดสไตล์จริงๆ oyster คือสีสันในชีวิตของผม อืม เดี๋ยวเราไปที่อื่นกันต่อครับผม ตอนนี้นะฮะเราอยู่ที่ Thai Taste Hub Mahanakhon CUBE นะฮะเป็นที่ที่รวมสตรีทฟู้ดนะฮะทุกเจ้าที่แบบเด็ดๆของไทยมารวมไว้ที่นี่นะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีร้านอะไรกันบ้างครับผม ทุกคนนะตอนนี้เหลือเวลาแค่ สอง ชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวจะพาไปทำอะไรสนุกๆนะฮะกับ Skyline แล้วก็จะพาไปขึ้นที่ที่สูงมาก เราจะไปเดินบนอากาศกันนะฮะกับมหานคร Skywalk ครับ นี่ก็คือตึกมหานครของเรานั่นเองนะฮะ จากนี้ขึ้นไป เจ็ดสิบสี่ คือมันเร็วมากๆ ความเร็วคือ สี่ร้อยแปดสิบ ไมล์ต่อนาที ยิ่งกว่า The Flash นะฮะ ถึงแล้วถึงแล้วตอนนี้
I'm so good at pretending.
ตอนนี้มันพิมพ์ชื่อตัวเองได้ด้วยนะฮะ ผมขอนี้แล้วกันนะ
Like I'm moving
ตรงนี้เป็นที่จุดหาบ้านของตัวเอง ถ้าใครอยู่ในกรุงเทพมาหาบ้านตรงนี้ได้นะฮะ
going back.
ตรงนี้นะฮะก็จะเป็นแบบว่าทางขึ้นไปที่ Skywalk นะครับผม เราต้องจับฉลากว่าเราจะได้ขึ้นลิฟต์หรือว่าได้ขึ้นบันไดนะฮะ Stair ครับผม <laughs> ยังยัง ตอนนี้เราก็ถึงมหานคร Skywalk แล้วนะฮะ เหนื่อยจริงๆนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวมันมีบาร์เครื่องดื่มอยู่เดี๋ยวเราไปดื่มกันนะ หมายความว่าเราก็คือยังดื่มไม่ได้ ต้องจับฉลากอีกใช่ไหมฮะ ได้ drink ได้ drink การได้ดื่มม็อกเทล อร่อยอร่อยแบบนี้นะฮะ แล้วก็ได้ดูวิวแบบ สามร้อยหกสิบ องศาแบบนี้ถือเป็น magic moment มากๆนะครับ มีความสุขอะไรง่ายๆ เป็นอะไรที่ผมรู้สึกว่าดีมากๆ โอ้โห มีแอบเสียวเล็กน้อย มันเห็นไปถึงข้างล่างเลยอ่ะ มันแบบสกายวอล์กของจริงเลยฮะ เสียวอ่ะ ต้องบอกว่า หก ชั่วโมงนี่เป็นไปได้จริงๆนะฮะที่ King Power มหานครก็คืออยู่ที่นี่เนี่ยได้พักผ่อนด้วยแล้วก็ได้กินทุกๆสิ่งทุกอย่าง ลองมาดูครับผมมันมันมีครบทุก experience จริง ตอนนี้นะ หก ชั่วโมงเจฟก็หมดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวไง ผมต้องรีบไปจีนแล้ว เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับผม ไปละ